วันนี้มีกิจกรรมสนุกสนุกๆมาให้ดู นี่ไง ดินสอสี กระดาษพร้อม แล้วก็หูฟัง วันนี้เราจะมาวาดรูปตามเสียงกัน เอาใส่หูฟังเลย ฟังดีๆนะ เสียงอะไรเอ่ย วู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  เสียงลม ใช่แล้ว เสียงลม วาดลมยังไงดีนะ วาดเป็นเส้นเส้นโค้งโค้งๆเหมือนคลื่นได้ไหม หรือจะวาดเป็นต้นไม้โยกไปมา ตามจินตนาการเลย ต่อไปเสียงอะไรนะเหมียว แมว เก่งมากเสียงแมว วาดแมวแบบไหนดี แมวนั่ง แมวยืน แมวเล่นไหมพรม วาดเลย เสียงสุดท้ายฟังนะ จิบจิบจิบนก ถูกต้องเสียงนก วาดนกบิน วาดนกเกาะกิ่งไม้ วาดรังนกก็ได้ เสร็จแล้วดูสิ วาดรูปตามเสียงสนุกขนาดไหน ลองเอาไปเล่นกับเพื่อนๆดูนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย